สวัสดีครับ หน่วยที่ 3.1 งานควบคุมกระบอกสูบโดยใช้ Relay ช่วยด้วย PLC วัตถุประสงค์ สามารถอธิบายหลักการควบคุมกระบอกสูบโดยใช้ Relay ช่วยด้วย PLC ได้ มาดูวงจร กันนะครับ วงจร control ครับ เมื่อเรา on S2 ครับ ไฟบวกครับ วิ่งผ่านวงจรได้ บวก และมาครบวงจรที่ลบ K1 เกิดการทำงาน นะครับ K1 เกิดการเหนี่ยวนำนะครับ K1 เหนี่ยวนำ K1 จาก NO ก็กลายเป็น NC กระแสไฟฟ้าก็ วิ่งไหลผ่านทางนี้ได้ด้วย K1 ก็ยังคงค้างสภาวะอยู่ ถึงแม้เราจะ off S2 ถึงแม้จะ off S2 ออกนะครับ ปล่อยหน้าสัมผัส S2 ออก แต่กระแสไฟฟ้าก็ยังไหลผ่านได้ โดยไหลผ่านทางนี้ครับ เหมือนเดิม การทำงานแบบนี้เขาเรียกว่าการทำงานแบบ self holding นะครับ K1 จาก NO ก็กลายเป็น NC ครับ ไฟบวกก็วิ่งไหลผ่าน ครบวงจรมาที่ Y1 เข้าที่ลบก็ Y1 ก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ พอ Y1 ทำงานก็ ทำงานค้างสภาวะไว้ Y1 ทำงานค้างสภาวะ Y1 ตรงนี้นะครับ ก็เกิดการทำงาน ไฟจ่ายให้ solenoid Y1 นะครับ ลิ้นการทำงานเปลี่ยนเป็นโหมดฝั่งนี้นะครับ ลมก็ขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นทางนี้นะครับ แล้วก็มาออกรู R ตรงนี้นะครับทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกและค้างสภาวะเหมือนกัน เมื่อเรากด stop นะครับ เมื่อเรากด stop S1 กระแสไฟฟ้าก็ ไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ K1 ก็หยุดการทำงานจาก NC เมื่อกี้ก็กลายเป็น NO นะครับ NC กลายเป็น NO ไฟก็ ไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับ พอกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้แค่นี้นะครับ หน้าผาเปิด วงจรก็หยุดการทำงาน K1 ก็เป็น NO ก็ กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านได้แค่นี้ Y1 ก็ไม่ทำงานนะครับ พอ Y1 ไม่ทำงานนะครับ ไม่เกิดการเหนี่ยวนำไม่เกิดการทำงานนะครับลม ก็จะมาเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ครับ ลิ้นวาล์วก็จะเป็นโหมดนี้ ลมก็จะขึ้นทางนี้ครับ แล้วก็กลับออกรู R กระบอกสูบก็เคลื่อนที่เข้าครับ การทำงานแบบนี้เรียกการทำงานว่าแบบ self holding นะครับ ต่อไปครับ โจทย์นะครับกำหนดว่า เมื่อกดและปล่อย S2 จะทำให้ K1 ทำงานค้างสภาวะไว้ กระบอกสูบเลื่อนออกแล้วก็ค้าง แต่เมื่อกดสวิตช์ S1 จะทำให้ K1 หยุดการทำงาน กระบอกสูบเลื่อนเข้า ครูจึงกำหนด Input และ Output ดังนี้ S2 กด Start ตั้งให้เป็น PLC ว่า X2 ชื่อจะได้ตรงกัน S1 เป็นสวิตช์ Stop ตั้งชื่อว่าเป็น X1 ชื่อจะได้ตรงกับ S1 นะครับ ส่วน Output มีตัวเดียวคือ K1 ตั้งให้เป็น PLC คือ Y1 นะครับ หลักการทำงานคือ on x2 on x2 y1 on ด้วย ถึงแม้จะ off x2 y1 ก็ยังทำงานค้างสภาวะอยู่ ถ้าอยากให้หยุดการทำงานต้อง on ด้วย x1 y1 ก็จะหยุดการทำงานนะครับ มาดูกันต่อ หลักการเขียนโปรแกรมคือ on x2 ค้างไว้ on x2 ค้างไว้นะครับ y1 ทำงาน on x2 ทำให้ y1 ทำงาน y1 ทำงาน y1 จาก NO ก็กลายเป็น NC กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านทางนี้ด้วย y1 ก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม ถึงแม้เราจะ off x2 เห็นไหมครับ ถึงแม้จะ off x2 แต่ y1 ก็ยังคงทำงานค้างสภาวะเหมือนเดิม ถึงแม้จะ off x2 นะครับ y1 ก็ยังทำงานค้างสภาวะเหมือนเดิม เพราะกันเป็นไงครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทางนี้ กระแสไหลผ่านทางนี้ เห็นไหมครับ อยากหยุดการทำงานเราต้อง off ด้วย x 1 ครับ off x 1 y 1หยุดการทำงานทันที off x 1เห็นไหมครับ นี่ครับ y 1หยุดการทำงานเพราะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้แค่ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หน้าสัมผัสเป็นเปิดนะครับ y 1ก็หยุดการทำงานทันที y 1จาก NO ก็กลายเป็น NC ก็หยุดการทำงานเหมือนกันนะครับ ต่อไปมาดูการต่อวงจรกัน การต่อวงจรครับ Input ครับ Input เราจะ Active ไฟฟ้าด้วยลบใช่ไหมครับ เราจะ Active ด้วยลบ เพราะว่าจะต่อเหมือนกับเซนเซอร์ เพราะเซนเซอร์ส่วนใหญ่90%ขึ้นไปจะ Active ด้วยลบนะครับ ครูก็เลยใช้บวกจาก PLC นะครับ แรงจ่ายจาก PLC บวก ไปต่อให้กับ sink กับ source ค้างไว้ และเราก็เอาไฟลบ ไปต่อเข้าให้หัวของสวิตช์ที่เราเขียนตั้งไว้ก็คือ เข้าหัว S1 NC นะครับที่เราตั้งไว้เป็น off นะครับ และก็มาเข้าหัว S2 NO ซึ่งเป็น on นะครับ ส่วนท้ายของ S1 ก็เข้ากับ X1 ที่เราเขียนโปรแกรมไว้นะครับ ท้ายของ S2 ก็เข้า X2 ที่เราได้ตั้งโปรแกรมไว้นะครับ ในการเขียนที่เมื่อกี้นะครับ ต่อไป Output ครับ Output ครูขอยกตัวอย่างเป็น ทรานซิสเตอร์ ถ้า Output ทรานซิสเตอร์ Common จะต่อด้วยไฟลบ นะครับ ดังนั้นครูใช้ supply switching จากภายนอกหรือ supply ภายนอก ครูก็ต่อลบเข้าที่ common นะครับ และก็ต่อลบจาก Y1 ครับ ต่อออกจาก Y1 เข้าลบของ K1 หรือ Relay นะครับ และต่อไฟบวก ไปเข้าที่ไฟบวกของ switching นะครับ ซึ่งหลักการทำงานถ้าเราเปรียบเสมือนหน้าสัมผัสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าก็มาจ่อรอที่ common นะครับ ถ้าครูสั่งให้ Y1 ทำงานเมื่อไหร่ ถ้า Y1 เกิดทำงานเมื่อไหร่นะครับ Y1 จาก NO ก็กลายเป็น NC กระแสไฟฟ้าก็จะ วิ่งไหลผ่านนะครับ Y1 มาครบวงจรนะครับนี่ครับแบบนี้แล้วก็ K1 ก็ทำงานค้างสภาวะนะครับ ต่อไปครับ ถ้าเราจะต่อวงจร ให้กับ K1 ไปสั่ง Y1 ของ กระบอกสูบทำยังไงนะครับ เราก็ ใช้หน้าสัมผัส NO ครับ นี่ครับ NO ของ K1 ครับ มาช่วยครับ นี่ครับ NO ของ K1 มาช่วย แล้วก็นักเรียนจะต่อ จะสั่งงาน solenoid valve ใช่ไหมครับ solenoid valve Y1 นะครับเราก็สั่งงานง่ายๆครับ โดยการ อาจจะจ่ายไฟบวกครับ ไฟบวก24โวลต์มาไว้ที่หัวของ NOK1 นะครับส่วนท้าย NOK1 ก็มาเข้าที่ บวกของ Y1 แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็ไปต่อเข้ากับ ลบ ของ Y1 นะครับ Y1 จะเป็นสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็นักเรียนก็ต่อไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ